สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำรีวิวการจูนคลื่นสัญญาณนะครับสำหรับตัวไมค์ลอยของ Micro TEch รหัส MT ตอง 5D ตัวนี้นะครับผม คลิปนี้มาแนะนำการจูนคลื่นนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆได้สอบถามกันเข้ามานะครับผมตัวนี้ก็คือปกติจากโรงงานนะครับผม 698.500 นะครับผมตัวนี้นะฮะ นี่ก็คือคลื่นที่เขาเซตไปให้นะครับผมจากโรงงาน นี่เดี๋ยวลองฟังดูน้ำเสียงนะครับ
เช็คเช็คทดสอบเลย1 2 3 4เช็ค ทดสอบ เช็ค one ทดสอบทดสอบ
นะครับผมตัวนี้ก็คือคลื่นที่เขาเซตไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับผมก็เผื่อมีพี่ๆน้าๆท่านใดอยากจูนคลื่นเปลี่ยนสัญญาณนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมให้พี่ๆน้าๆกดที่ปุ่มเมนูนะครับผม กระพริบนิดนึงนะครับผมแล้วก็กดเลยครับผมนี่ เลือกไปนะครับผม ตัวนี้ผมจะเลือกไปที่ 700.300 นะครับผมตัวนี้ก็คือคลื่นที่เราที่ต้องการนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมตอนนี้ไม่ตรงแล้วนะฮะ คลื่นตัวใหม่ไม่ตรงแล้วนะครับผมทำยังไงนะครับผมทีนี้ก็ให้พี่ๆน้าๆกดตัวบนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพื่อสแกนนะครับผมกดตัวบนอีกครั้งหนึ่งนี่กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้เอาตัวไมค์ใส่ได้เลยครับผมนี่ เอาตัวไมค์ใส่ตัว AR นะครับผม นี่ 700.30 ตัวนี้ขึ้นตรงแล้วนะครับ นี่ขึ้นตรงกันแล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับผมขึ้นติดไหมนะครับ
เช็คเช็คทดสอบเลย1 2 3 4 5เช็ค one ทดสอบทดสอบเลย1 2 3 4เช็คทดสอบทดสอบ
นะครับผม นี่ก็คือการจูนคลื่นนะครับผมรุ่นนี้จูนง่ายๆนะครับผมจูนง่ายๆนี่กด ปุ่มเมนูแล้วก็เลื่อนลงมาก็ได้ครับผม นี่ 698.500 นะครับผมตัวนี้ก็โอเคนะ เราหาช่องคลื่นที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วก็กด ตัว ACT นะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็เอาตัวลูกไม้ไปจ่อที่ AR นะครับผมนี่ นั่นนะครับผมนี่ 698.500 นะครับ นี่ตัวนี้ก็ย้ายคลื่นมาเรียบร้อยนะครับผม
เช็คเช็คทดสอบเลย1 2 3 4
นะครับนี่
เช็คเช็ค เช็คเช็ค one ทดสอบทดสอบเลย1 2 3 4 5เช็ค one ทดสอบทดสอบ
นะครับผมก็เป็นการรีวิวการ จูนคลื่นสัญญาณเปลี่ยนสัญญาณสลับตัวไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยตอง 5D ของ Micro TEch นะครับผมตัวนี้จูนง่ายๆนะ เดี๋ยวทวนอีกรอบนึงนะครับสำหรับการจูนคลื่นนะ กดที่เมนูนะครับไฟกระพริบ เลือกไปครับผมเลือกคลื่นที่เราต้องการนะครับ นี่ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็กดตัวเมนูนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ เราก็มาดูที่ตัวลูกไมค์ของเรานะครับตอนนี้คลื่นไม่ตรงนะครับผมแล้วก็กดตัวที่ ACT ตัวนี้นะครับผมเอาตัวไมค์ไปจ่อที่ AR นะครับผม นี่มันก็จะขึ้นมานะครับ นี่ตรงแล้วนะครับ ตอนนี้ตรงแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับผม
เช็คเช็คทดสอบ
นะครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบเหลือหนึ่งสอง
อ่ะโอเคครับผม จูนคลื่น สำหรับตัวไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยของ Micro TEch MT ตอง 5D ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมจูนง่ายๆนะสำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดใช้งานนะครับผมราคาชุดละ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับผมรวมส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะสำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดหาใช้งานนะครับสำหรับตัวไมค์ลอยนะครับตัวนี้ก็มาทำคลิปรีวิวการจูนคลื่นเปลี่ยนสัญญาณสำหรับตัวไมค์ลอยไว้ให้พี่ๆน้าได้รับชมนะครับเผื่อท่านใดซื้อไปใช้งานแล้วอยากจูนคลื่นนะครับผมก็ทำตามนี้ได้เลยนะฮะ ทำตามนี้ได้เลยนะครับผม จูนคลื่นแบบง่ายๆนะครับ ฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับตัวไมค์ลอยที่สามารถจูนคลื่นเปลี่ยนสัญญาณได้นะครับของ Micro TEch รหัส MT ตอง 5D นะครับผมตัวนี้ราคาชุดละ 3,500 บาทนะครับ เปลี่ยนคลื่นย้ายสัญญาณได้นะครับเวลาไปถูก คลื่นรบกวนเราสามารถเปลี่ยนห้องสัญญาณได้นะครับปกติก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับผม ทางโรงงานเขาเซตไปให้เรียบร้อยก็ใช้งานได้เลยนะครับผมตามนี้นะครับผม N Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ